นึ่งมาไว้กิน บ่แม่นนึ่งไปขาย
ไป กิน กิน กินข้าวนะ
กิน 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 กิน
เด้อ
เออ แบบ
ไปเกี่ยวข้าวซอยเด้อบาดนี้
มาพ่อ
ระวังขวมเด้อ วางไว้ พวกเฮามันพุ้นละ มันสิเฮ็ดขวมเลย วางข้างเขาให้เฮา
ลงขึ้นมา ไปตาโจะ
นั่นก็น้ำก็ขวม
พวกกวดน้ำมา เอา สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับผม เอากินข้าวกันครับพี่น้อง ทอดปลาทูมื้อนี้ ต้มไข่
ไปเจ้า
แจ่วกะปิ แล้วก็มีผักครับพี่น้อง
นี่
ปวดขาวะ
บอกพ่อมันหาให้
นั่งเนี่ยอีกแล้วเว้ย
บอกพ่อมัน
โอ้ย กูเลยยังจุดอยู่เลย บอมบอม
นี่นะ ชิม โอ้ย คุณนั่นเป็นแซ่บ
ตัวกรอบ
ยกข้าวแบ่งไปก็
ๆ กินหัวมันมึง
เพราะเขาบ่ได้ยินเลย
แม่มันกรอบ
ถึงบ่ได้อยู่ไง
เออ กินไข่ร้านมาให้กัน
จักแซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่
อ่ะ
บ่ตก
เห็นชะอมงามบ่หมู่บ้านนี่ เลยว่าอยากเฮ็ดไข่เจียวชะอมกิน แบบเข้มเลยไข่เจียวชะอม
ควันลงบ่
นางมันสิว่าซื้อเบิด
พี่จุกเขาไว้ข้างเขาค่ะ เห็นหน่อยพอ เอามาเขาอีกแล้วนี่ มันจะได้เบิ่นกันนี่ หิว เป็นตาแซ่บเว้ย โอ้ เขาพอดีมื้อนี่ บ่แฉะ บ่แข็ง เดี๋ยว
ชื่นดีบ่พ่อเนี่ย แรงมาติดอยู่มั้ง
กินได้กินกันทำไมอะไรล่ะ <laughs> คนเขาไปก่อน
สั่งแต่มันห่อนเนาะดีเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย มันกินน้ำได้อยู่ ลูกผู้ใดดอก
พ่อจำนี่ก็ได้ มันจะนั่น จะลงอันนั้นร้านน่ะ
ลูกพ่อ
นี่จำนี่
เนาะ
ตั้งนี่ก็ได้
เอา
จ้ำแจ่วนั่นลูก
มื้อเช้ามันยิงเขาจับมันได้เหรอ
แม่น
ไม่เขากินยาสั่งมื้อเช้าบ่จับน้ำเพิ่นเหรอ
หมูทอดไข่ผสมนั่นซื้อส้ม
หืม
ซื้อส้ม
ซื้อส้มไปทอดไข่ โอ้ย อยากกินเว้ย มันจะแซ่บเนาะ บ่เคยกิน
เพราะฉะนั้นมันคือ
เป็นทอด
ผัดกะเพราตัว
แต่ก่อนที่จะเห็น
เป็นไงผัดกะเพรา
บัดของแม่ลูกแม่ไปเฮ็ดทอดไข่ใส่ปลาคาเดี๋ยว
เอาเลยผัก เฮาปรุงเลยครับ เนี่ยว่าดกเลย
แม่นอยู่บ่
ตัว
แม่นบ่หาม
มันเป็นหน่วยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี่ยมันลงมาเป็นหน่วย
เอาผักเฮาปลูกแค่นั้น
ให้ลองหาหำเลย
ไปต่อสปริงเกอร์ใส่
น่ากินเลย
แม่ก็กินข้าว
ตอนอยู่
จะหัวปลาปะ
ตอนอยู่ดอนนะ โอ้ย
เอ้า เราก็กินหัวปลา
ผักกัน ผักอีตู่นี่งามแฮงเลย
ฟักทองอ่ะ ก็
ที่นี่มันบ่งาม
เอาถ้าเบิ่ง
ไปหน่อย
มันคือคุณก็ไป
ถืกปุ๋ย
ตัดหญ้าเอามันจำๆ ให้ มันมีหญ้าที่หมอน มันตัดหญ้าที่หัว
ที่หมอนขุดออก เอาเสียมขุดออก
มะเขืออร่อย
มันก็บ่หลาย เอาปลาทูนี่แบบแซ่บ
ว่าไปเกี่ยวหญ้าใส่คือบ่ได้กินข้าว ไปเกี่ยวหญ้าแล้วจักโมง
ไปเช้าแล้ว
แล้วว่าไปเกี่ยวหญ้าบ่ทันได้กินข้าวเลย หัวกะมาแล้ววะมื้อนี้
ถ้าเรา
เขาตัดให้อ่ะ
ใคร
ลูกอีน้องบิวมันตัด
บ้านเบล
จ้างเลย บอกพ่อให้ซื้อไปเอา
ว่าไง
ยักษ์ทิพย์
ใส่ตึงก็โดน
มันเนี่ยเพื่อนกูไม่ได้นำ
ว่า
ฝนตกเลย
เบิ่นแล้วเนี่ย
จังหวะนี้ก็ตัดไปก่อน จังหวะคนเขาก็รู้แล้วว่ากินหลาย
แซ่บ
ระวังก้างเด้อ เนาะ
แซ่บ
ยำแม่มันอยู่
เอาเบิ่งนี่ อมก้างคาคอหลานพวกเขาบอกไปทั่ว
อันนี้ที่นี่หรอก
เพื่อเอาก้างออกเด้อ เบิ่งเลยดี
พอกินเขาก็เปรี้ยวเปรี้ยวว่าข้าวเหนียว
มันก็ถือกันไม่ได้
นั่นบ่
แม่น มันก็แซ่บอยู่แล้ว
เอ้ย ค่อยเอาก้างออกให้กิน
ปลาทูยังบ่ตาย
มัน
หาว่าไปเนี่ย
ทอดจังไร
ทอดจนกรอบปานนี้ยังบ่ตายอยู่บ่
ว่าไป
ทอดเอาจะเก่งยังบ่เสร็จยังแดนอยู่
ซื้ออันนั้นมาแล้วจะหีป่น
ว่ากรอบอยู่
ก็ถือเตียน
ซื้อแมงดาอันมาแล้ว แมงดาเทียม จะสิลองป่นอยู่ข้างหน้าก่อน
สนุกเฮ็ดป่นจังไหม ป่นปลาทู ป่นแบบนั่น ป่นปลานี่จังไหม
มื้อนี้มีกลางค่าห้องอยู่
ว่า
คิดจะมา
ดีละ
เอาแมวดิ
กินหนา
แมวมาควร